การเสด็จประพาสphangngaในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชนิพนธ์เกี่ยวกับบ้านเมืองและวิถีชีวิตของชาวphangngaในอดีตไว้อย่างละเอียดครับ ซึ่งแตกต่างกับปัจจุบันในหลายแง่มุมทีเดียวครับ
นอกจากtakuapaแล้ว ตะกั่วทุ่ง เป็นเมืองสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดphangnga ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาส ครั้งนั้น พระองค์ประทับเรือพระที่นั่งเข้ามาทางด้านอ่าวphangnga ซึ่งปัจจุบันเป็นพื้นที่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติอ่าวphangnga เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินสู่ตัวเมืองตะกั่วทุ่งนั้น สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงบรรยายถึงลักษณะของธรรมชาติสองข้างทาง โดยเฉพาะภูเขาต่างๆอันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองphangnga ไว้ว่า
เมื่อจวนจะเข้าปากอ่าว มีเกาะที่อยู่ข้างทางไปใกล้สิบสองเกาะ ได้เข้าไปในอ่าวเวลาเที่ยง ไปได้เพียงเกาะปายี เป็นเกาะอยู่ในกลางช่องสองแยก ทางหนึ่งไปphangnga ทางหนึ่งไปตะกั่วทุ่ง มีเรือนคนประมาณสิบห้าหลัง ต่อเข้าไปข้างในที่ริมน้ำข้างขวา มีเขาไม้แก้วเขาหนึ่ง เขาตักน้ำเขาหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันกับเกาะปายีเป็นสามเส้า ต่อเข้าไป มีเขารายาอีกเขาหนึ่งอยู่ชิดน้ำทีเดียว พวกแขกนับถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์เขานี้สูงมาก แลคอตั้งบ่าแต่ไม่เป็นเทือกยาว
เกาะปายีที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรนั้นปัจจุบัน เรียกว่าเกาะปัญหยีซึ่งชาวเกาะส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม ประกอบอาชีพประมงแบบดั้งเดิม จากเดิมที่มีบ้านเรือนประมาณสิบห้าหลังในสมัยนั้น ปัจจุบัน มีชาวปัญหยีกว่าสองร้อยครอบครัว อาศัยอยู่บนเกาะที่มีที่ราบเพียงหนึ่งไร่ เป็นเกาะที่มีลักษณะพิเศษ คือมีบ้านเรือนตั้งอยู่บนน้ำทะเล และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดphangnga ส่วนการทำเหมืองแร่ดีบุกที่ตะกั่วทุ่งนั้น พระองค์ทรงบันทึกไว้ว่า เป็นกิจการที่ดูดีกว่าที่อำเภอตะกั่วป่า
ดีบุกที่ตะกั่วทุ่งนี้ได้ถามเขาว่าไม่มีเหมือนที่ตะกั่วป่า takuapa ถ้าไม่มีก็ไม่พบทีเดียวถ้าพบแล้วก็เป็นเทือกไปยาวๆที่ตะกั่วทุ่งมีเป็นหย่อมๆไปมาก ที่จะเป็นเทือกนั้นน้อย เดี๋ยวนี้มีจีนทำอยู่สักสามร้อยคนที่เป็นเหมืองใหญ่ คนก็ไม่เกินห้าสิบคน อาศัยน้ำฝนเป็นพื้น การในเมืองตะกั่วทุ่ง นับว่าดีกว่า takuapa ได้ดูค่อยมีแวว
ในวันที่เรือพระที่นั่งเดินทางมาถึงอ่าวเมืองพังงา พระยาบริสุทธิ์โลหะภูมินทราธิบดีกล่อมณนครเจ้าเมืองตะกั่วทุ่ง ได้มารอรับเสด็จที่ปากอ่าว และนำเสด็จพระองค์ประทับเรือกันเชียงเสด็จพระราชดำเนินไปยังตัวเมือง สภาพบ้านเมืองตะกั่วทุ่งที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรในวันนั้น ยังเป็นชุมชนตั้งขึ้นใหม่และมีบ้านเรือนไม่มากนัก สถานที่สำคัญในเมืองตะกั่วทุ่ง ที่พระองค์ได้เสด็จประพาสคือวัดสุวรรณคูหา ซึ่งชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าวัดถ้ำในบริเวณที่ตั้งวัด มีภูเขาลูกหนึ่งมีถ้ำใหญ่น้อยหลายแห่ง ถ้ำที่สำคัญได้แก่ถ้ำใหญ่ ถ้ำแจ้ง ถ้ำมือและถ้ำแก้ว ถ้ำใหญ่อยู่ตอนล่างสุด เวลาจะเข้าถ้ำ จะต้องผ่านถ้ำนี้ก่อนเสมอ พื้นถ้ำเรียบเพดานโค้งครึ่งวงกลม เหมือนประทุนเรือ ตลอดความยาวของถ้ำ ประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องถ้วยจานเชิงลายครามและเบญจรงค์ขนาดต่างๆโดยถ้ำใหญ่ จะใช้เป็นวิหาร มีพระพุทธรูปปูนปั้นประดิษฐานอยู่จำนวนหลายองค์ ที่สำคัญคือพระพุทธไสยาสน์
เข้าในบริเวณปากถ้ำมีกุฏิพระอยู่ข้างซ้ายมือหมู่หนึ่ง ลานหน้าถ้ำกว้างขวาง มีต้นเลื่อนทมและต้นมะเฟือง ต้นไม้ต่างๆเขาปัดกวาดไว้เตียนสะอาดดี ปากถ้ำอยู่กับพื้นดิน ช่องกว้างแสงสว่างส่องได้ตลอดถ้ำเวลาที่ไปครึ้มฝน ยังสว่างพอเห็นทาง ที่หน้าถ้ำดูศิลาก็เป็นชั้นเชิงดี หีบเพิงแคบๆอยู่แห่งหนึ่งในถ้ำนั้น ตรงปากถ้ำเป็นภูศิลามีพระพุทธรูปยืนใหญ่ มีพระสาวกยืนเหลืออยู่องค์หนึ่ง มีพระนั่งใหญ่บ้างเล็กบ้าง พระนอนองค์ใหญ่เขาจารึกไว้ว่ายาวเจ็ดวาสองศอก พระนาคปรกพระปรางรวมพระพุทธรูปยี่สิบห้าองค์ มีศาลาเป็นโบสถ์ผูกสีมาอยู่หน้าพระนอน รูปถ้ำนั้นตรงเป็นปทุมทีเดียว ยาวกว่าเส้นกว้างกว่าสิบวา ที่ข้างพระนอนเป็นซอกขึ้นไป แต่เราไม่ได้ไปดูเพราะมืดไม่มีไฟ
ในพระราชนิพนธ์ระยะทางเสด็จพระราชดำเนินประพาสทางบกทางเรือรอบแหลมมลายูรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงบันทึกถึงแผ่นศิลาจารึกรูปเสมาที่ตั้งอยู่ภายในถ้ำ ซึ่งบอกเล่าประวัติความเป็นมาการสร้างวัดสุวรรณคูหาและพระปรางบรรจุอัฐิบรรพบุรุษตระกูลณตะกั่วทุ่ง
ประวัติที่ปรากฏในแผ่นศิลาจารึก นะครับ วัดสุวรรณคูหาหรือว่าวัดถ้ำตามที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วๆไปนะครับ ได้สร้างขึ้นมาในสมัยของพญาตะกั่วทุ่ง พระนามพญา โลโลหะ ภูมินทราธิบดี พระนามเดิมถินนะครับได้ก่อสร้างขึ้นมา สำหรับพระปาง ที่ก่อสร้างขึ้นมานั้นก็เพื่อบรรจุอัฐิของบรรดา เครือญาติในสกุลนาตะกั่วทุ่ง